ก็สวัสดีนะคะมาพบกันนะคะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะคะเพื่อนพี่หลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศไทยนะคะเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะทางช่อง ไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยนะคะเพื่อนพี่หลักหน่วยที่เดินนะคะ น่าจะใช้สองสูตรชนเด่นเลยนะคะน่าจะทำเป็นคู่เป็นคู่ไปเลยนะคะชนไปเลยนะคะเพื่อนพี่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไม่ทันนะคะนาคก็มีงานอีกนะคะเนาะ ตอนนี้งานเยอะนะคะเพื่อนพี่ <laughs> สำเร็จไปแล้วนะคะหนึ่งงาน <laughs> สำเร็จไปแล้วหนึ่งช่อง อันนี้ก็ เวียนมาที่ตัวเลขนะคะมา อันนี้นะคะ หลักหน่วยนะคะอันนี้หน่วยบนนะคะ ของงวดที่แล้วคือตัวเลขถามว่ามันจะเยอะนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนพี่เนาะเพราะว่า อันนี้หน่วยงวดที่แล้วตัวเลขมันก็ออกตัวเดิมนะคะเพื่อนพี่เนาะ อันนี้ของงวดนี้นะคะอันนี้คือชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคือชุดที่สามนะคะ น่าจะใช้สองชุดนี้นะคะใช้สองชุดนี้ชนนะคะ น่าจะใช้สองชุดนี้ชนนะคะงวดที่แล้วก็คือมาอยู่นะคะแต่จะมีอยู่งวดหนึ่งนะคะที่ออก106เป็นครั้งแรกอะหลุด อันนี้ของงวดที่แล้วอยู่อันนี้ของงวดนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะแล้วเราชนสองชุดนี้แล้วนะคะเราก็เอาไปเข้าล็อกนะคะ เอาไปเข้าล็อกหลักหน่วยบนนะคะอย่างนี้นะคะ อันนี้ชุดที่หนึ่งแล้วก็ชุดที่13เหรอ1กับ13อ่ะล็อกนี้ นะคะ ก็มี9มี6มี4มี7นะคะ แล้วก็มี0มี3มี1มี5อ่ะ มันหลายตัวก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนพี่เนาะเราชนกันออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวเลข ตัดที่นาคทำไว้นะคะก็คือเข้ามาตัดอีกทีหนึ่งถ้าตัวเลขที่นาคเอามาตัดนะคะคือตัวเลขที่ตัดนะคะคือในนี้ถ้ามันมีชนกันก็คือว่ามันเป็นเด่นแต่ถ้าตัวไหนที่ไม่มีก็คือตัดออกนะคะตัวเลขมันก็จะเหลือน้อยนะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นหน่วยบนนะคะ ชุดที่1แล้วก็ชุดที่13นะคะตอนนี้ชนตัวเลขออกมาแล้วถ้าคร่าวๆ2ชุดนี้มันก็จะมี6มี9นะคะ มี6มี9มี4มี3แค่นั้นนะคะเดี๋ยวดูอีก2ชุดนะคะ2ชุดนี้ ชุดที่6ชุดที่8นะคะมันน่าจะหลุดหรือว่ายังไงนาคไม่แน่ใจนะคะ ใช่ไหม เดี๋ยวต้องดูนะคะเนาะบางทีหน้าก็จะทำเผื่อไปอีกนะคะเพราะว่าเนี้ย2 4 6 8 4ล็อกนี่คือมันจะอยู่8สูตรนะคะถ้าเพิ่มไปอีก2ล็อกมันก็จะคือ10สูตรนะคะ แต่เดี๋ยวดูเวลานะคะเพื่อนพี่ถ้าเวลาพอ ก็จะทำล็อกออกมาให้มันครบนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะแล้วคุณป้านะคะที่ถามมานะคะชุดวัดใจนะคะชุดวัดใจหน้าทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนพี่ชุดวัดใจทำเสร็จแล้วก็เหลือแค่ว่า เราหาตัวเด่นเข้าไปจับเอาแค่นั้นนะคะทำเสร็จทั้งล่างทั้งบนคือทำไว้รอหมดแล้วนะคะก็เหลือลงหลักไปเรื่อยๆนะคะก็คือหลักหน่วยหลักสิบทั้งบนทั้งล่างนะคะหน้าก็จะสลับให้มันครบทุกล็อกนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ